ดวงประจำวันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2568 พลังงานโดยรวมในวันนี้ส่งเสริมให้คุณใช้ความมุ่งมั่นและความอดทนในการทำงานเป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการลงมือทำตามเป้าหมายและจัดระเบียบชีวิต สำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้ดวงการงานต้องการความชัดเจนในหลักการการยึดมั่นในจรรยาบรรณจะนำมาซึ่งความเชื่อถือและโอกาสในการเติบโตในตำแหน่งที่สูงขึ้น เลขมงคล 141 สำหรับผู้ที่เกิดวันอังคาร ภาพรวม ควรใช้ความกระตือรือร้นในการสร้างสรรค์งานอดิเรก ซึ่งอาจนำมาซึ่งผลประโยชน์ทางการเงินเล็กน้อยควรหลีกเลี่ยงการใช้จ่ายเพื่ออารมณ์ เลขมงคล 298 สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธ ภาพรวม ทักษะด้านความคิดจะคมชัดเป็นพิเศษเหมาะกับการศึกษาข้อมูลใหม่ๆ หรือการเขียนรายงานที่มีความซับซ้อนไอเดียใหม่ๆ ที่เสนอจะได้รับการตอบรับ เลขมงคล 303 สำหรับผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ภาพรวม วันนี้ดวงดาวส่งเสริมให้คุณได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้มีประสบการณ์ หรืออาจได้เป็นผู้ให้คำปรึกษาแก่ผู้อื่นเองความสำเร็จมาจากการแบ่งปันความรู้ เลขมงคล 488 สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ ภาพรวม ดวงความรักและความสัมพันธ์เป็นไปอย่างกลมกลืนการเข้าสังคมจะนำมาซึ่งความสนุกสนานควรใช้เวลาดูแลตนเองให้สดใสเป็นพิเศษ เลขมงคล 572 สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม ควรใช้เวลานี้ในการจัดระเบียบชีวิตส่วนตัวและสสางเรื่องราวที่ค้างคาการทำงานอย่างมีวินัยจะช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายที่สำคัญ เลขมงคล 701 สำหรับผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ ภาพรวม วันนี้เหมาะกับการสร้างเครือข่ายสังคมใหม่ๆ หรือการติดต่อประสานงานกับกลุ่มคนที่มีเป้าหมายเดียวกันการวางแผนระยะยาวเริ่มเห็นผล เลขมงคล 869 ขอให้ดวงดาวนำทางท่าน ท่านสามารถส่งของขวัญเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราได้ อย่าลืมกดติดตาม นาทีดวง เพื่อไม่พลาดคำทำนายดีๆในทุกวัน